ไปที่ศรีสะเกษนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเพื่ออุปสมบทสามเณรเปรียญในพระราชานุเคราะห์ค่ะ ที่วัดเกียรติแก้วสามัคคีตำบลศรีแก้วอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีสมโภชและอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานพร้อมเครื่องอัฐบริขารในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานในการอุปสมบทสามเณรปฐมพรพิมพ์สาทาวนักธรรมเอกปริญญาหาประโยคซึ่งเป็นสามเณรเปรียญในพระราชานุเคราะห์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีพระครูศรีรัตนาภิรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดเกียรติแก้วสามัคคีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าปฐมทัศสีแปลความหมายว่าการเห็นครั้งแรกอันหมายถึงครั้งแรกที่สามเณรวัดเกียรติแก้วสามัคคีได้รับผ้าไตรพระราชทานเข้าอุปสมบทเป็นนาคหลวง ปัจจุบันสามเณรปฐมพรพิมพ์สาทาว ขออภัยค่ะปัจจุบันสามเณรปฐมกรพิมพ์สะทาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเกิดเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บิดาชื่อว่านายปรีชาพิมพ์สะทาวมารดาชื่อนางสาวสถินแต้มงามเป็นบุตรคนโตในพี่น้องสองคนค่ะอยู่บ้านเลขที่หกสิบสองหมู่ที่สามบ้านสะเดาน้อยตำบลสำโรงพันธ์อำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษบรรพชาเมื่อวันที่สี่เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพระครูศรีรัตนาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอศรีรัตนะปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระอุปัชฌาย์สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านสะเดาน้อยสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยาสอบได้นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกแผนกบาลีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะสอบไล่ได้ประโยคหนึ่งประโยคสองและศึกษาต่อพร้อมกับสอบไล่ได้ทุกปีจนสอบไล่ได้เปรียญธรรมห้าประโยคสำนักศาสนศึกษาวัดเกียรติแก้วสามัคคีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานสำคัญนะคะเป็นผู้ผ่านโครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์กิจกรรมจิตอาสาสำหรับกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการบรรยายเทศนาธรรมสำหรับสามเณรต้นแบบนักเทศรุ่นที่สองในโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ